สวัสดีค่ะ สวัสดียามฝนตกนะคะ นี่ ตะกิม ตะกิมเอ้ย หนูดูดนม มีนมที่ไหนแล้วลูก ฮะน้องก็เป็นตัวผู้ หนูก็เป็นตัวผู้ เอ้าเอ้า ดูสิดูสิ น้องเล็กนี่มันหล่อนะเนี่ย น้องเล็กนี่มันหล่อนะเนี่ย หืม โอ้นี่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  ถ้วยฟู ถ้วยฟู ถ้วยฟูน้องมีนมเหรอ น้องมันไม่มีนมมันมีแต่ขนอุ้ย เสียงฟ้า แม่ดูสิ ไหนแม่ดูสิ เออ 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 <laughs> เอา เอา ดูดขนกัน เออ ติดนมเหมือนแบบเขายังอยากนมอยู่นะคะ ยังไม่หย่านม ฝนก็ตกนะคะ ฟ้าก็ร้องนะคะ ไม่ได้อยู่กรงเลยนะคะ อยู่ข้างบนหมดแล้ว เละเทะไปหมดเลยนะคะ บ้านปุ๊ก ว่าไงครับน้องเล็ก น้องเล็กครับ น้องเล็ก น้องเล็กท้องเสียอีกแล้วครับ น้องเล็กเป็นอะไรไม่รู้ อ้วกด้วยครับ ต้องไปหาหมออีกแล้วครับ ถ้วยฟู ถ้วยฟูตะเกม ถ้วยฟูตะเกม หนูโผล่หน้ามาดูหน่อยสิลูก ปะโถย จะดูดนมอะไรเนี่ย มันไม่มีนม มันมีแต่ขน เป็นไงลูก เพียเปล่า เพียเลยไหม ถ่ายท้องเหลวเลย ขี้เหลว ต้องไปหาหมออีกแล้ว หืม เลือดเขาไม่ดีนะคะ เลือดจางค่ะ น้องเล็กเลือดจาง เลือดจาง ดื้อ ไอ้ดื้อ แล้วนี่ล่ะคะ เห็นเกิบ อันนี้ทำหมันแล้วนะคะ อ้วนตุ๊ตะตุ๊ตะ อ้วนมาก แล้วตรงนี้มันอะไร ตรงนี้มันคืออะไร สายไฟดูดเอานะ Google สายไฟดูดเอานะ เอาว่าไงครับ ว่าไงครับ โห จักรยานสีแดงเอ้ยสีชมพู ตอนนี้ไม่ค่อยได้ออกงานเลยจักรยานสีชมพู ยางในแตก โต๊ะนั่งเล่น แมวกัดหมดแล้ว ทั้งแมวทั้งกูเกิล เละเทะเลย ฝนตก เกิน เกินทำเป็นไม่พูดไม่จา เอาไงยังไม่เลิกอีกเหรอลูก หย่านมได้แล้วลูกเอ้ยหย่านมได้แล้วครับ หย่านมได้แล้วครับ หย่านมได้แล้วครับ โตเป็นหนุ่มแล้วครับโตเป็นหนุ่มแล้วครับ นี่ ถ้วยฟู ไม่เอาลูกไม่เอา หนูโตเป็นหนุ่มแล้วดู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  อย่าไปทำน้อง น้องอุตส่าห์เลียให้เห็นไหม ทำไมยังไม่หย่านมอีกเป็นหนุ่มแล้วนะ เป็นหนุ่มแล้วนะทำไมยังไม่หย่านม ไหนแม่ดูดิ มันมีไหมเนี่ย น้องก็ให้พี่ดู หน้าด้านจริงๆเลยดูดิดูดิ โอ้ไปละ ดูน้องเล็กดีกว่า เอาภาพ มันเป็นอีหยัง ฝนตก โอ้อะไรไม่รู้เต็มไปหมด ฝนตกไม่แรง ดูท้องฟ้า อุ้ย ตรงนี้เขาซ่อมให้แล้วนะคะ ซ่อมให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ 1 ทุ่ม ท้องฟ้าฉ่ำไปด้วยฝน ตุ่มลายมังกร เอาเป่าเป่า เป่าเป่า เกิน เกินจะมาสลัดอะไรตรงนี้ จะมาสลัดสลัดสลัด จะมาสลัดสลัดอะไรตรงนี้ สลิม สลิมครับ สลิมคนสวย สลิมคนสวย วันนี้ถ่ายน้องแมวมากนะคะ ถ่ายน้องแมว ลุกมาใหม่ ลุกมาใหม่ ดูไฟสายฝนโปรยปราย ตกโปรยปราย ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝน คืนนี้นอนเย็นสบายอีกแล้ว มันต้องตกอีกนะคะเนี่ย มืดมานะคะ ต้องตกอีก ท้องฟ้า โอ้โห กลัวเหมือนกันนะเนี่ย ค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปนะคะ สายฝนโปรยปรายลงมาเย็นชื่นฉ่ำนะคะ ชื่นใจคลายร้อนเลยนะคะ เพิ่งตกนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ